สวัสดีพบกับ A-Care กันอีกเช่นเคยจ้า วันนี้ก็อยู่กับเว็บ 22FUN โอเค วันนี้ขอมาจัดกับสายไทยๆบ้างดีกว่าทุกคน ใครที่เล่น 918 Kiss จะคุ้นๆกับเกมนี้ มันจะมีคล้ายๆกัน แต่รอบนี้เราจะมาเล่นใน Blueprint นะทุกคน รูปดอกไม้เนี่ยมันจะเป็น Y แล้วก็เป็น scatter ด้วยมา 3 เหมือนเดิมเข้า 12 free spin แล้วก็ผู้หญิงโหดสุด ถ้า5ใบเหมือนมาลงอาจจะตู้มนะทุกคน เพราะงั้นลุ้นกันว่าจะรอดไหม รอบนี้เครดิตออกมาที่ 5,000 กว่า bet ก็เหมือนเดิมทุกคน step เดิมตกรอบละ 50 ไปโลด โอ้ยเย็ดเค มาโคตรเร็วทุกคน scatter ได้เป็น โอ้โห ถ้าได้รูปช้างเองแค่ว่าทะลุหมื่นนะทุกคน แต่มันยากอยู่ ปกติถ้าเราเล่นสุ่มเราจะได้เป็นพวกไม่ตัวเลขก็ตัวอักษร โอ้โห เกมนี้รอบนี้มาเร็วกว่าที่คิดไว้ เอ้ย เกือบทะลุ ช้างช้าง ได้ มาสิ โอ้โห โอ้โห ทุกคน ดอกเดียวเกิดเลย จังหวะนรกจริงๆนะ จังหวะแบบฟาสต์มาก เต็มจออย่างนี้ ทะลุ2เรียบร้อย เด็ดนะ เด็ดพอๆกับ 918 Kiss เกมนั้นมันจะเป็นแนวสาวไทยเหมือนกันทุกคน โอ้โห ค่ายนี้มันจะคาดไม่ถึงนะ ว่ามันจะลงฟีเจอร์ไหน ขณะเกมนี้เรายังไม่ได้เปิด auto มันก็ยังเข้าได้นะทุกคน โอเค ขอไม่ไปต่อนะ ลองกระชากหลังจากที่รางวัลใหญ่มันมาแล้วก็ไม่ติดแล้วนะทุกคน ขอไปต่อกับอีกเกมใหม่แล้วกันทุกคน ใครอยากให้เล่นเกมไหน ย้ำเหมือนเดิม คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วย มาเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย